ทักทายยามเช้าครับ วันนี้ จะคุยเรื่องตึงๆกันหน่อยนะฮะ ตึงๆในที่นี้ ไม่ใช่ว่าเรื่อง บ้านเมืองนะฮะหรือว่าเรื่องที่ช่วง 2-3 วันนี้เป็นข่าวนะครับ วันนี้จะคุยเรื่องของเงินทองนะฮะเรื่องของเศรษฐกิจนะฮะเศรษฐกิจที่ไม่ใช่ว่ามันไกลตัวแล้วนะเราจะดูภาพรวมนะฮะจากนี้ไป3ปีนะครับจะว่ากันแต่ละข้อสั้นๆเป็นปีๆไปนะฮะว่าปีนี้ปีหน้าแล้วก็ปีถัดไปฮะ68 69 30แล้วก็68 69 70นะครับ เนี่ยฮะ3ปีนะครับเพื่อนๆจะได้รู้ว่า บางทีเงินเนี่ยมันกระทบนะว่าไหมถ้ามันดีเราก็จะโอเคบูมสบายใจแต่ถ้ามัน แย่เนี่ย มันก็กระทบทำมาหากินแล้วเนาะเราจะได้เตรียมความพร้อมนะฮะไม่ใช่ว่ากระทบหรือว่าเศรษฐกิจไม่ดีแล้ว เราก็จะห่อเหี่ยวตามนะฮะไม่ครับมันเกิดเราจะพยากรณ์ว่า ฝนจะตกหนัก นะครับปีนี้ปีหน้าหนักมากปีถัดไปหนักที่สุดเงี้ย เราคงไม่อยู่เฉยๆถูกไหมเราอาจจะต่อเรือ เราอาจจะเตรียมยกบ้านขึ้นที่สูงมันจะได้มีเวลาถูกไหมครับ เนี่ยฮะเราจะได้เตรียมความพร้อมในใจลึกๆไว้นะฮะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะวันนี้ก็จะ ตึงๆกันหน่อยนะฮะ คือเราดูรายวันรายสัปดาห์บ้างแล้วนะฮะรายครึ่งเดือนนะฮะ เราก็รู้เหตุการณ์ต่างๆโดยรวมแต่ที่นี้ฮะคลิปนี้จะ มีเรื่องมองไกลหน่อยเพื่อเราจะได้จะต่อเรือหรือจะยกบ้าน ในกรณีที่ค่าครองชีพหรือเงินทองเงินในกระเป๋าเรานะครับมันจะเหลือแค่ไหนเรารู้ไว้เพื่อเตรียมการนะฮะโอเคครับมา วันนี้มาแบบตึงๆนะ เอาเรื่องจากปีนี้ฮะเพื่อรู้ว่าเศรษฐกิจปีนี้ มันตึงๆถูกไหมฮะมันทำท่าจะ โอนอ่อนเหมือนกับคนเมาหมัดนะฮะเราเห็นนักมวยเราเห็นเขาต่อยมวยไหม แล้วโดนหมัดเข้าไปคางปึ้งนะฮะแล้วยังพอไหวยังพอยืนได้นะฮะฉะนั้น เศรษฐกิจเนี่ยมันทำท่าจะโอนเอ็นไปนะฮะ มันมีแนวโน้มนะฮะที่มันจะเป็น ฟองสบู่นะคือมันมีแนวโน้มครึ่งปีหลัง ที่เศรษฐกิจแล้วก็การทำมาค้าขายนะครับมันแย่ลงนะฮะเราไม่ดูตามเศรษฐกิจโลกนะฮะยิ่งถ้าดูตามเศรษฐกิจโลกดูตามข่าวนะ โอ้โหเห็นชัดเจนเลยถูกไหมฮะ ถ้าเราฟังเศรษฐกิจของข่าวต่างๆ แล้วมาเทียบกับดวงดาวต่างๆดาวเสาร์ การเงินการงานโคจรทับดาวศุกร์เงินทองศุกร์กับเสาร์เป็นเส้นศัตรู ในเรือนวินาศเห็นไหม ชื่อมันบอกทุกอย่างมันเป็นด้านลบหมดเลยนะฮะเหมือนเราหยิบไพ่เดี๋ยวได้ Tower ตึกพัง เดี๋ยวได้ Devil เดี๋ยวได้ Hanged Man นะฮะคนห้อยหัวโอ้โหเนี่ยหรือ10ดาบ9ดาบเนี่ยฮะเนี่ยถ้าเรา ใครที่แบบจับไพ่แล้วรู้สึกไพ่มันด้านลบเยอะนะ ดวงเมืองคล้ายๆกันนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เศรษฐกิจจะแย่ลงนะฮะครึ่งปีหลังนะครับ แล้วก็ แต่ว่าพวกธุรกิจนะฮะพวกธุรกิจดิจิทัลหรือว่าพวกบิตคอยน์นะฮะพวกนี้มันจะหรือหุ้นเก็งกำไร หุ้นบางคนเขา เล่นหุ้นแบบรายวันนะฮะหรือหุ้นเก็งกำไรก็มีนะครับ มันจะบูมบางช่วงจากนี้ไปนะฮะ แล้ว โป๊ะเลยนะฮะคือมันขึ้นแล้วก็ตุ้มเลยนะฮะ ฉะนั้นมันเป็นการทำกำไรระยะสั้นได้นะฮะ ทำกำไรระยะสั้นนะครับ อันตรายมากนะการลงทุนเอาจริงนะฮะทุกรูปแบบเลยแหละในทั้งครึ่งปีหลังเนี่ย ต้องจับตาดูเป็นวันๆไปเลยนะฮะ แปลว่าธุรกิจหรือหุ้นนะฮะเก็งกำไรต่างๆหรือบิตคอยน์ครับหรือคริปโตเนาะ มันจะ บูมนะฮะขึ้นวูดแล้วก็ร่วงพับนะฮะร่วงแล้วร่วงไกลไม่ร่วงลึกเหมือนกันนะฉะนั้น เราก็เตรียมการนะฮะเตรียมความพร้อมไว้นะฮะมันมีบางช่วงนะลงก็ลงยาวเลย แต่เมื่อ 2-3 ปีก่อนมันขึ้นขึ้นเอาขึ้นเอาเอาก็มีนะครับแต่เดี๋ยวครึ่งปีหลังนะฮะมัน ขึ้นถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็จะลงดิ่งนะฮะก็ เตรียมการไว้ว่าเศรษฐกิจต่างๆในการลงทุนต้องระวังเป็นพิเศษครับต่อมาครับ คราวนี้นะมันจะมีเงินลงทุนนะฮะ จะ ลำบากนะครับใครที่จะลงทุนมันจะฝืดเคือง คนมีเงินจะลงทุนต่อเนื่องตุบๆๆๆนะครับ คือมันไม่หยุดอะหยุดไม่ได้เพราะว่าหยุดแล้วพวกหนี้สิน ที่มีอยู่นะฮะมันจะไม่มีเงินไปต่อยอดนะฮะ แต่ว่าคนหาเช้ากินค่ำ อย่าง เรานี่แหละนะฮะมันจะเริ่มหายใจไม่ออกนะฮะ แสดงว่าเพื่อนๆต้องเตรียมการเก็บเงินนะครับอันนี้เรารู้ว่าเหตุการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกับเราจะพยากรณ์ว่าเดี๋ยวฝนจะตกหนัก เราต้องเตรียมร่มเตรียมชุดกันฝนนะฮะแสดงว่าช่วงครึ่งปีหลังนะฮะ ต้องระวังเรื่องของรายได้แล้วก็เรื่องของการหมุนเงินจะตึงขึ้นเรื่อยๆนะ ถ้าเราดูอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสมมติว่ามีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ มันจะอยู่รอดไหมนะฮะ ผมว่าไม่เปลี่ยนเลยครับเศรษฐกิจมันยัง คงตกผลึกในมุมของ ถ้าเป็นกราฟมันก็แย่ๆลงนะฮะนี่ครับฉะนั้นเราจะดู รัฐบาลนะฮะว่าจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยน ผมว่ามันแก้ไม่ได้นะฮะฉะนั้นเพื่อนเตรียมการเอาไว้นะฮะ ฝนตกรอบนี้เอาเรื่องกันนะฮะดังนั้นเศรษฐกิจต่างๆในช่วงจากนี้ไป เซฟดีๆนะฮะค่าครองชีพสูงรายได้มันก็จะนิ่งมันก็ทำให้ เราอยู่ลำบากขึ้นนะฮะเนี่ยเรารู้เพื่อเตรียมหาแผนสำรองนะ จะหารายได้เสริมจะหาวิธีอุดรอยรั่ว จะหาวิธีทำไงจะมาคุยกันดีๆนะฮะรายจ่ายในบ้าน บางทีพ่อแม่หาเต็มที่เลยนะ แต่ก็อยากให้ลูกสบายก็ ให้ลูกแบบอยู่โดยที่เหมือนกับไข่ในหินเนาะหลายบ้านเป็นแบบนี้นะครับพยายามต้องเอามาคุยกันแล้วนะฮะ ค่าใช้จ่ายจะช่วยเซฟเป็นอย่างไรนะฮะมันต้องรู้ความจริงนะเอาจริงๆนะ ถ้าไม่รู้ความจริงแบบมันก็จะเหนื่อยอยู่2คนนะฮะคุณพ่อคุณแม่แต่บางคนเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวโอ้โหยิ่งหนักใหญ่ ฉะนั้นอันนี้ต้องระวังคุยกับลูกดีๆครับหรือคุยกับคนในบ้านดีว่า สถานการณ์เป็นยังไงนะฮะเราจะได้รู้ว่าควรใช้ควรจ่ายยังไงนะ อันนี้คือสิ่งที่แนะนำนะฮะมันจำเป็นจริงครับเพราะว่า ถ้าหวังว่า เศรษฐกิจจะดีนะฮะแล้วมันก็จะกลับมาอู้ฟู่เหมือนเดิม เราก็ได้ให้ลูกสบายโดยที่ไม่ต้องรับรู้อะไรเลยอันตรายมากครับ เราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยนะวันนี้ผมแนะนำเพราะว่าแนวโน้มมันยังไม่ค่อยดีขึ้นนะครับมันดีบางอาชีพแหละคือมันไม่ใช่แบบดีทุกเรื่องนะฮะหรือไม่ใช่แบบ แย่ตลอดนะฮะแต่ว่ามันก็ทำให้ชีวิตเรา เหนื่อยขึ้นนะฮะในช่วงครึ่งปีหลังนะครับแล้วก็ เงินเฟ้อครับช่วงนี้ก็ต้องระวังคือมันจะมีโอกาสแรงกดดันจากพวกภาษีหรือหนี้มันเริ่มล้นหรือ หนี้เริ่มล้นบ้านนะเพื่อนๆแต่ละบ้านเป็นไงไหมฮะ หนี้สินเพิ่มขึ้นไหมอย่างนี้ครับแปลว่าเนี่ยครึ่งปีหลังนะฮะอารมณ์มันจะประมาณนี้ครับ ทีนี้ครับ เรารู้ว่าครึ่งปีหลังมันฝืดมันหนืดนะ เราเตรียมการเรื่องเงินในรูปแบบต่างๆจะมีแหล่งเงินทุนถ้าใครที่แบบทำธุรกิจนะฮะมันจะเป็นแหล่งเงินทุนเสริม เพื่อมาลงทุนเพื่อต่อยอดคือสายป่านทั้งยาวเพื่อธุรกิจเราอยู่รอดได้โอเคว่าไปเราจะรีโนเวท หรือว่าอาจจะหาวิธีปรับปรุงดัดแปลงตัดยุบย่อส่วนฝ่ายแผนก ทำได้เลยนะฮะเตรียมการได้เลยนะฮะผมว่าหลายคน มองเล็งๆไว้แล้วแต่ว่าลังเลมันจะยังไงเนาะ ทำเลยครับ ผมเหมือนกับว่าเรารู้ว่าฝนจะตกหนักนะฮะ ถ้าเราจะต้องออกไปค้าขายเราต้องเตรียมร่มเตรียมได้เลยครับทุกอย่างมาตรการเข้มข้นในการป้องกันเต็มที่ได้นะฮะทีนี้ครับพอเรามาดูปี69นะฮะ คือปีหน้านะฮะ โอ้โห ปีนี้แบบ เป็นปีที่ชนชั้นกลางสะเทือนมากที่สุดนะฮะใครที่อยู่ชนชั้นกลางนะครับ สะเทือนมากที่สุดนะฮะ SME นะฮะมันจะค่อยๆทยอย ล้มนะฮะคือไม่ใช่ทั้งหมดหรอกนะเป็นแต่ว่าเก่าไปใหม่มานะเก่าไปใหม่มานะฮะมันจะมีเพลงหนึ่งตอนปีใหม่ เนี่ยครับแต่ว่ามันจะเก่าไป เยอะมากนะครับใหม่มาน้อยกลายเป็นธุรกิจครอบครัว จะหายไปทีละเจ้านะครับ พุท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 นะครับ ฟังดูเหนื่อยนะแต่ว่าเรารู้ไว้อะนะฮะคือบางคนฟังดวงก็อยากฟังให้มันสบายใจถูกไหม แต่ถ้าเอาความเป็นจริงเราจะได้รู้ว่าเราจะสบายใจได้ถ้าเรารับมือได้ ในสถานการณ์ที่กำลังจะมาเบื้องหน้านะครับแล้วค่อยสบายใจทีเดียวก็ได้แต่ตอนเนี้ย ฟังสภาพความเป็นจริงไว้ก่อนนะ เราจะได้รู้ว่าต้องทำอย่างไร เรารู้ต้องเตรียมเรือใหญ่แค่ไหนเราต้องเตรียมรู้ว่าฝนตกหนักใช่ไหมน้ำจะท่วมใช่ไหมเราต้องยกบ้านแค่ไหนนะฮะ ถ้าเราไม่รู้เลยหรือว่าเราไม่อยากฟังในเรื่องที่แบบเครียดๆเลยนะ เราจะไม่ยกบ้านนะฮะเราจะไม่เตรียมขนของขึ้นบ้านนะฮะ ถึงเวลาสถานการณ์มันมาแน่ๆนะฮะในปีหน้านะฮะเศรษฐกิจแล้วก็ SME มัน จะล้มทีละเจ้าสองเจ้านะฮะเหมือนกับน้ำจะท่วมบ้านเราแล้วคราวนี้โอ้โหเสียหายหนักเลยไหมครับนี่ครับเพราะฉะนั้น SME นะฮะจะเริ่ม ยุบตัวนะครับ1 2 3 4ไปเรื่อยนะฮะฉะนั้นใครที่ทำ SME ไม่ใช่ว่าเราต้องเจอนะฮะเพียงแต่ว่าโอเคจะปรับตัวอย่างไรผมพูดในมุมที่เรายังมีเวลา เพราะนี่ปี69นะครับที่นี่คือเราพูดถึง Q ปี69นะฉะนั้น เรื่องของ SME ปรับปรุงดัดแปลงอะไรก็ตามตั้งแต่นี้เป็นต้นไปได้เลยนะฮะ มันยังพอมีเวลาอยู่รอดนะบางคนมีเวลา ไม่ใช่อยู่รอดฮะรวยได้เลยก็มีนะฮะ คือบางคนเปลี่ยนธุรกิจอ่ะเพื่อนๆลองสังเกตดิเดี๋ยว ในช่วงนี้นะครับบริษัทใหญ่ๆเขาเริ่มปรับตัวกันเยอะเลยนะเขาแตกบริษัทลูกนะฮะอย่างบริษัทมาม่านะเขาก็ไปจับมือ ธุรกิจใหม่นะฮะกับทางแฟดนะฮะนี่แหละคุณคมสันแล้วก็ ทาง บริษัทอสังหานะฮะจับร่วมมือกันคือเนี่ยเขา เจ้าใหญ่ๆเขาเริ่มหาวิธีจับมือนะฮะ กันแล้วอ่ะเหมือนกับหาวิธีต่อเรือกันแล้วนะฮะฉะนั้นเราอยู่ในมุมที่ เราไม่ค่อยรู้อะไรบางทีเรารู้มันค้าขายยากนะแต่เรารู้ดวงนะฮะ ฉะนั้นครับ ระวังอย่างหนึ่งคืออย่างที่สองคือหนี้นะฮะหนี้บัตรนะครับหนี้บ้านหนี้บัตรเครดิตหนี้รถนะครับมันจะรุมแบบโอ้โหแทบจะไม่มีเวลาหายใจเลย ฉะนั้น ใครที่สามารถปิดโปะหนี้ได้รีบทำนะฮะณวันนี้ถ้าปิดได้ปิดนะฮะเดี๋ยวปีหน้าเราก็ไม่รู้ธุรกิจเราจะเป็นยังไงถูกไหมฮะเพราะแต่ละคนก็ทำธุรกิจหรือว่า หน้าที่การงานนะครับฉะนั้นใครที่พอมีเงินโปะหนี้ได้โปะนะฮะ หรือจะเอาเคยังไงก็ได้เอาตามสะดวกแต่ให้รู้ว่า เรื่องของหนี้จะหนักขึ้นนะฮะหนี้บ้านหนี้รถแล้วก็หนี้บัตรนะครับมันจะตึงๆขึ้นนะฮะเนี่ยเรารู้ดวงเราจะได้อย่าไปก่อหนี้บางคนกำลังจะไปทำบัตรนะฮะคิดดีๆนะฮะทำแล้วเอามาใช้เพื่อลงทุนหรือใช้ก่อให้เกิดประโยชน์โอเคก็ว่าไปแต่จะเอามาใช้หนี้ซื้อ นู่นซื้อนี่ให้มันแบบฟุ้งเฟ้อโอ้อันตรายมากนะฮะ เนี่ยเรารู้เราได้อ๋อกำลังจะทำอะไรหลายอย่างนะครับจะซื้อของฟุ่มเฟือยหน่อยนะจะซื้อของให้ครอบครัวแต่ว่ามีราคาสูงเนี่ยนะเงินตึงๆนะอาจจะต้องเป็นหนี้ช่วงปีนี้ปีหน้านะ นี่แหละ อันตรายนะฮะดูดีๆนะฮะถ้าเรา หมุนเงินไม่ได้เนี่ยหนี้พวกบัตรนะฮะมุมดาวเสาร์มันเล่นดาวศุกร์อยู่นะฮะดาวศุกร์คือเงินทองเงินสดด้วยนะครับหรือเงินในกระเป๋าเงินในบัญชีเรานะฮะดาวเสาร์มันมา ยักเงินเรานะฮะออกมาจากกระเป๋าเราบัญชีเรานะฮะ ฉะนั้น มันคือหนี้สินนะฮะ และก่อให้เกิดหนี้หนักด้วยนะ แล้วต่อมาครับเพื่อนๆครับ คนที่ยืนได้นะฮะในช่วงปีหน้า มันจะมี2แบบคือ1คนที่ปรับตัวเร็วเนี่ยเรารู้ดวงแล้ว เราทำไงกับงานเราเราจะหาเงินรายได้เสริมเพิ่มได้ไหม บางทีเราจะต้องขายของบางอย่างหรือว่ามีที่ทางหลายแปลง อาจจะแปลงช่วงนี้มีหนี้สินใช่ไหม ขายแปลงนี้เพื่อเอามาโปะหนี้สินก่อนแล้วแต่อันนี้ผมไม่ใช่ให้ต้องทำนะแต่ว่า ต้องวางแผนแล้ว โอเคนะครับแล้วก็ อย่างแรกคือปรับตัวเร็วนะฮะอย่างที่2คือ รอดเพราะไม่มีหนี้ นะคนที่อยู่รอดได้ปีหน้านะฮะ คือปรับตัวงานปรับตัวหลายๆอย่างนะฮะทำไงบริหารการเงินไงให้มันรอดปลอดภัยแล้วก็อีกอย่างที่2คือไม่มีหนี้ มันก็จะสบายตัวก็โล่งโปร่งขึ้นนะครับนี่ผมนึกถึงว่าปีหน้ามันคล้ายๆกับเป็นปีที่แบบการเหลื่อมล้ำ ของเงินของชนชั้นมันสูงมากนะฮะมันคล้ายกับคนรวยขึ้นฟ้า คนจนนะครับ หนีลงรูลงท่อนะฮะมันดูน่ากลัวนะ ฟังดูน่ากลัวนะครับแต่ว่าสภาพคล่องการเหลื่อมมันจะเหลื่อมมากเลยนะครับ อย่างที่บอกฮะสังเกตดีๆพวก คนรวยๆเศรษฐีเขามาเอากันเต็มที่นะฮะทำธุรกิจใหม่หรือขยับขยายนะฮะแล้ว มันจะทิ้ง คนระดับกลางและระดับล่างนะครับมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เราพึ่งตัวเองนะอย่าไปพึ่งพา รอรัฐบาลดีๆรอการค้าการส่งออกดีๆโอ้ไม่ต้องรอฮะทำด้วยตัวเองเลยครับยิ่งรอเนี่ยเหมือนกับยืมจมูกเขาหายใจฮะ เขาไม่ให้จมูกเขาไม่ออกซิเจนเรารอดเราไม่รอดเลยฉะนั้นหาอากาศของเราเองนะครับหาทางรอดแล้วก็หาวิธียืนของเราเองให้ได้นะฮะโอเคนะครับแล้วก็ต่อมาครับผมดูว่าเรื่องของ ตลาดแรงงานมันจะเปลี่ยนเร็วมากครับ ตลาดแรงงานนะฮะ ใครที่ไม่มีทักษะหรือว่า upskill นะฮะหรือว่าใครที่แบบ ไม่ปรับตัวนะฮะตลาดแรงงานจะโดนแทนที่ จะด้วยเครื่องจักรเครื่องยนต์กลไก AI อะไรก็ตามนะฮะ แล้วก็ ง่ายคือจะเป็นโรงงานหรือแหล่งผลิตหรือว่าการใช้แรงงานเนี่ย มันจะลดน้อยลงนะฮะ ลดน้อยลงด้วยสภาพเศรษฐกิจด้วยการจ้างงานน้อยลงด้วยแล้วก็ลดน้อยลงในเรื่องของการใช้เครื่องจักรเครื่องยนต์กลไกต่างๆเข้ามาแทนที่นะฮะฉะนั้นการ ใช้แรงงานนะฮะดูดีๆดูบริษัทหรือก็อัปเกรดตัวเองดีๆฮะ เราทำอะไรได้บ้างฮะสมัยก่อนผมเคย ทำ หมู่บ้านนะฮะ เราก็จะพยายามใครเป็นกรรมกรนะฮะทุกทีทำอะไรขนของอย่างเดียว ก็จะเอาขนของเนี่ยฮะไปฝึก งานไม้งานเหล็กงานอะไรกันเนี่ย พอถึงเวลา ก็ฝึกบ่อยๆนะครับกลายเป็นว่า ตำแหน่งเขาจะกรรมกรราคา100นะฮะกลายเป็นช่าง200เห็นไหม คือเราต้องอัปเกรดตัวเองนะฮะทางใดหนึ่งให้เก่งขึ้นนะครับอาจจะมีอาชีพเสริมอาจจะมี วิชา ในการทำอาหารค้าขายหรือทำอะไรก็ตามเพิ่มเติมให้ได้ฮะคือต้องเก่งหลายอย่างขึ้นนะครับ ก็เรียก up skill นะฮะพยายามอัปเกรดตัวเองขึ้นมาได้นะฮะ นี่ครับคือสิ่งที่แนะนำนะแล้วก็ ข้อต่อมาครับต้องบอกว่า ผมดูว่าปี69ครับมันเป็นปีที่ไม่ใช่แค่วิกฤตการเงินฮะ แต่เป็นปีที่เราคัดกรองชีวิตแบบเงียบๆนะครับคือจะโดนคัดกรองบางอย่างอย่างที่บอกครับว่า แรงงานจะโดน บางส่วนจะ โดนบีบให้ไปทำอย่างอื่นนะครับ มันก็จะตกงานกันมากขึ้นนะฮะ มันก็เลยเป็นการที่แบบปีที่คัดกรอง คนคัดกรอง สิ่งต่างๆนะครับที่จะเกิดขึ้น ในช่วง ปี2ปีนี้ให้หลุดวงโคจรจากงานออกไป มันก็กลายเป็นว่าเอาคนที่ถูกคัดกรองไปไหนล่ะ บางคนก็ไปค้าขายบางคนก็กลับบ้านเดิม บ้านต่างจังหวัดไปทำอะไรก็ค่อยแก้นะฮะ หรือไปทำอะไรจะ ทำนาทำเกษตรคือมันเนี่ยมันจะโดนคัดออกจาก วงโคจรของตลาดแรงงานนะครับนี่ฮะสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ เอาสัก2ปีพอเนาะปี69นะฮะ พอปี70เนี่ยโอ้โหอันนี้ปีไฮไลท์ครับ เรียกว่าเป็นปีที่ต้องตัดสินใจ ครั้งสำคัญระดับประเทศนะฮะมันคือที่ตัดสินใจแบบรุนแรงที่สุดในหลายปีที่ผ่านมานะฮะผมได้ดูว่า มันคล้ายๆปี6ปี70นะเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง มันเป็นปีที่อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ครั้งใหญ่ที่สุดนะครับ ตั้งแต่ปี 2540เป็นต้นมา คือปี70นะฮะเพื่อนสังเกตไหมปี40คือปีวิกฤตนะครับต้มยำกุ้งนะฮะ หลายบริษัทลบนะฮะแต่ส่วนใหญ่สังเกตไหมปี40เนี่ยเป็นบริษัททั้งหลายที่แบบทำบริษัทแล้วร่วง คนรวยร่วงนะฮะ แต่ปี70นะครับ จะเป็นปีที่ร่วงทั้งแผงนะฮะ ถ้าไม่ปรับตัวนะครับ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันปี70นะฮะวันนี้เอาสัก ครึ่งปีหลังแล้วก็ปี69นะฮะเศรษฐกิจภาพรวมนะครับนี่แหละ เพื่อนๆฟังแล้วอย่าเพิ่งกลัวนะเพราะเดี๋ยวผมก็จะมา บอกวิธีนะครับอยู่อย่างไรเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าจะมีอาชีพอะไรที่มันเสริมเพิ่มเข้ามาได้อาชีพอะไรที่ต้องระวังหรือว่าเรื่องเงินแต่ละเดือนต่างๆตลอดปี หรือว่าอาชีพหรือว่างานเสริมพิเศษอะไรราศีไหนเหมาะราศีอะไรเกี่ยวข้องกับเงินทองเอาตัวรอดยังไงคือเราคุยกันตลอดนะฮะเราไม่ได้แบบ เราบอกแค่นี้แล้วผมก็ไปละบ๊ายบายไม่ทำคลิปแล้วมาฮะ <laughs> เราก็ยังเจอกันอยู่นะฮะแต่เราเอาภาพรวมกว้างๆ จากนี้ปีครึ่งมาเล่าให้ฟังก่อนเพื่อ เราจะรู้เห็น แล้วก็รู้ว่า อะไรกำลังเกิดขึ้นฮะเหมือนกับเราจะรู้ว่าน้ำท่วมใหญ่จะเกิดฮะเนี่ยมันก็ได้เตรียมการถูกถูกไหมครับจริงๆนี่แค่เรื่องของเงินทองนะมันยังมีเรื่องอื่นๆนะฮะในเรื่องของการเมืองจริงเอาเรื่องการเมืองนี่ไม่อยากคุยเลย นะฮะคุยเดี๋ยวยาวนะครับแล้วก็เรื่องของ การวิกฤตของการเงินนะฮะมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแล้วก็ เรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ของเรานะฮะเดี๋ยวหลังจะค่อยๆทยอยเราจะดูในมุมกว้างกันบ้างนะเพราะว่า ดูรายวันรายเดือนรายสัปดาห์แล้วนะฮะเราดูมุมกว้างเราก็ได้รู้ว่า เราจะเดินทางที่ไหนนะฮะ โอเคนะครับ ทุกทีเหมือนเราดูดวงอะคล้ายๆกับเราเดิน บนทางมืดเนาะแล้วเราก็มีไฟฉาย ส่องไป ยัง ต้นไม้ต้นถัดไปนะฮะหรือตึกช่วงถัดไปนะฮะแต่เราดูภาพกว้างเหมือนกับเรา ขึ้นไปอยู่บน ตึก สูง แล้วส่องสปอตไลท์ไปไกลๆโอ้ เรามาทิศทางถูกหรือเปล่าหรือหลงทิศแล้วนะครับ อาชีพที่ทำอยู่หลงทิศแล้ว เงินที่มีอยู่หรือแนวทางที่เราดำเนินการชีวิตอยู่ต่างๆอยู่ มันกำลังหลงทิศเราจะได้รีบกลับมานะฮะยังทันอยู่นะฮะวันนี้ผม สังเกตดีๆผมไม่เรียกว่าช่องเรามักจะไม่พูด อะไรที่แบบเกิดแล้วแล้วค่อยมาบอกนะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะอย่างเงี้ยไม่เอานะคือบอกล่วงหน้าก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ แล้วพอเกิดแล้วโอเคอะดูข้างหน้าต่อจะไม่แบบบกกลับมานะครับ ข้างหลังนะฮะหวยออกแล้วค่อยมา บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นอันนี้ไม่เอาดีกว่านะครับคุยไม่สนุก คุยไอ้สิ่งที่ยังมาไม่ถึงดีกว่า เราจะได้เตรียมการทันมันได้ประโยชน์มากกว่าเนาะ โอเคนะครับประมาณนี้ครับ นี่เพื่อนๆนี่ผมมีนี่นะ ให้ <laughs> ดู สั่งเข้ามานะฮะ ลูกชุบนะฮะลูกชุบ จริงๆมีเต็มนี่เลยนะ เต็มเนี่ยแล้วผมก็จะกะว่าจะ เพื่อนๆชอบทานลูกชุบไหมผมชอบทานมากเลย แล้วก็จะให้ดูนะฮะแล้วเราก็นั่งทำงานไปก็ จิ้มไปนะครับจากเต็มเนี่ยนะ แล้วอยู่ประมาณเนี้ย4ลูกนะฮะ นี่ครับมะยมนะฮะมะยม มะยมมะยมนะครับ แล้วก็นี่ลูกว่าฮะลูกว่าร้านนี้เขาสะอาดนะขออนุญาตนี่นอกเรื่องนะฮะลูกว่าผมชอบมากเลย แล้วนี่ข้าวโพดฮะข้าวโพดนะครับข้าวโพดเขาทำข้าวโพดสวยมากเลยครับข้าวโพดนะฮะ เขามีแบบนี่เป็น เนาะ เปลือกข้างหลังนะฮะนี่ข้างหน้านะฮะมันโอ้ถ้าดูใกล้ๆนี่เขาเป็นเม็ดด้วยนะเป็นเม็ดเรียงเล็กๆเล็กๆเต็มหมดเลยครับนี่แหละ แล้วเจ้านี้เขาสะอาดมากนะฮะนี่มันเป็นเม็ดเรียงเล็กๆนะฮะ เนี่ย เจ้านี้เขาสะอาดเขาทำไงนะฮะ ไม้แต่ชิ้นนะเขาเช็ดนะฮะเขาไปล้างแล้วก็ เช็ดเช็ดทุกไม้เลยนะครับแล้วค่อยมาจิ้มนะครับเนี่ยไม้พวกนี้นะฮะ เขาเช็ดทุกไม้เลยนะผมว่ามันสะอาด แล้วนี่ครับที่ผมชอบมากเลยนะฮะ เชอร์รี่ไหมครับ แต่ถ้าเชอร์รี่คว่ำหัวเงี้ย มันกลายเป็นหัวใจ นะฮะน่ารักไหม <laughs> โอเคฮะ <laughs> ชอบการขนมไทย ไปต่างจังหวัดที่ไรก็จะทานขนมไทยนะผมชอบมากพวกขนมสอดไส้ ลูกชุบนะฮะฝอยทองนะฮะแต่ทองหยิบทองหยอดมันหวานเกินนะฮะแต่ยุคปัจจุบันชอบหวานเกินแต่เนี้ย เจ้านี้เขาไม่หวานเลยนะเขากลมกล่อมแล้วก็ การกัดแล้วมันแบบนุ่มอะนะฮะ อร่อย ไปต่างจังหวัดจะชอบทานขนม ที่จังหวัดนั้นๆนะฮะขนมเฉพาะ ถิ่นชอบมากเลยแล้วช่วงนี้สะสมอะไรอย่างไม่รู้ไหม สะสมน้ำปลานะฮะน้ำปลา ต่างจังหวัดก็จะมีน้ำปลาเฉพาะ จังหวัดเขานะ แล้วอร่อยนะ กลิ่นมันจะไม่เหมือนกับซื้อเรากินเจ้าทั่วไปนะฮะ กับร้านเฉพาะแต่ละจังหวัดนะรสชาติต่างกันนะฮะ บางจังหวัดจะเค็มแต่ว่าเค็มเพราะอะไรอ่ะ หรือว่าบางจังหวัดจะกลมกล่อมนะฮะแล้วแต่บางที่โอ้โหกลิ่นหอมขึ้นจมูกเลยแค่เปิดจุกนี่กลิ่นหอมนะฮะ มันไม่ใช่แบบน้ำปลาผสมน้ำปลาจริงนะฮะช่วงนี้สะสมน้ำปลา ไม่ชอบทานเค็มชอบทานกลมกล่อมอ่อนๆ แต่พอทำกับข้าวที่บ้านคุณแม่ชอบทำกับข้าว ก็จะซื้อมาวันนี้ไปจังหวัดนั้นมา มีน้ำปลามานะฮะแต่ละจังหวัดหอมดีนะฮะ โอเคนะฮะ ก็ขอให้เราปลอดภัยทุกท่านนะ แล้วก็อย่าไปเครียดกับการเมืองนะฮะผมว่ามันก็วนไปเวียนมานี่แหละนะครับ เก่าไปใหม่มานะฮะ เราเจอทุกสภาพนะฮะใครที่อายุ หลายๆนะ ก็จะน่าจะรู้ว่า เก่าไปใหม่มานะฮะวนไปวนมานะครับโอเคนะฮะ มีคนให้บอกดูดวงเมืองด้วยนะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ บางทีบางอย่างกำลังยื้อเพื่ออะไร ยื้อเพื่อเคลียร์เอกสารยื้อเพื่อ อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ก็กำลังทำให้มัน ไม่ต้องเดือดร้อนในภายภาคหน้าอะไรก็ว่าไปนะฮะโอเคครับก็ขอให้แข็งแรงปลอดภัยแล้วก็มีเงินทองนะครับเข้ามารวมถึงมีความสุขในสิ่งที่ทำนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายเดี๋ยวมีเรื่องอะไรอัปเดตเรื่อยๆครับ บ๊ายบายครับ